ครับวันนี้เรามาดูช่องลมนะครับขนาดใหญ่กันครับผมช่องลมที่เป็นสินค้าของเราครับระแนงปรับองศาได้สำเร็จรูปนะครับผมลูกค้าความกว้างนี่กว้างมากๆครับวันนี้ สามร้อยหนึ่งจุดห้าเซนติเมตรนะครับลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับ สามร้อยหนึ่งจุดห้าเซนติเมตรนะครับความสูงเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสิบห้าเซนติเมตรนะครับกว้างและสูงมากๆนะครับลูกค้าลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับความกว้างและสูง สามร้อยหนึ่งจุดห้า แต่ความกว้างสูงที่ สองร้อยสิบห้าเซนติเมตรนะครับลูกค้าสินค้าของเราตัวนี้เนี่ยสั่งทำขึ้นนะครับตามขนาดที่ลูกค้าต้องการนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าสินค้าระแนงปรับองศาได้สำเร็จรูปครับลูกค้าสามารถเลือกอะไรได้บ้างนะครับลูกค้าสามารถเลือกเฟรมนะครับโครงสร้างได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กขนาดนิ้วครึ่งหรือว่าเหล็กไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับเพราะว่าเราเป็นโรงงานผลิตเหล็กรูปอยู่แล้วนะครับลูกค้าลูกค้าวันนี้เลือกเป็นนิ้วครึ่งนะครับความหนา หนึ่งจุดห้ามิลลิเมตรนะครับคู่กับระแนงนะครับที่เป็นเหล็กกล่องลายไม้สามมิติของทางเรานะครับระแนงของเราตัวนี้เนี่ยชื่อสีชื่อว่า ลายไม้เผาไฟนะครับลูกค้าตัวนี้ฮิตมากๆครับสำหรับสีขาวนะครับเฟรมคู่กับเหล็กกล่องลายไม้สามมิติลายไม้เผาไฟของเราตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าต้องการสร้างความเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อรูปแบบของความเป็นญี่ปุ่นนะครับลูกค้าลายไม้ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยครับลูกค้าลูกค้าหลายท่านนะครับนำไปตกแต่งเป็นร้านร้านร้านอาหารญี่ปุ่นกันนะครับผมลูกค้าแต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นช่องลมนะครับ ขนาดใหญ่มากๆครับลูกค้าสามารถสั่งทำกับเราได้เลยนะครับวันนี้สินค้าของเรานะครับถ้าลูกค้ายังไม่เคยโทรเข้ามาปรึกษานะครับหรือว่าทักไลน์แอดเข้ามานะครับไลน์แอด Tawanmetal นะครับ ปรึกษากับเราก่อนได้เลยครับไม่ว่าขนาดไหนก็ตามนะครับเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับลูกค้าสำหรับขนาดที่ลูกค้าต้องการนะครับครับสนใจนะครับสินค้าติดต่อเราได้เลยไลน์แอด Tawanmetal นะครับขอบคุณครับ